อะไรวะ
ไม่ได้
อ้าวแล้วเมื่อกี้รูปแรกอะ
รูปเดียวกัน
โอ้โหแบรนด์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตัดเลย เมื่อวานหลายคนแย่งกันในไลฟ์ วันนี้เปิดให้ใหม่อีกรอบนะจ๊ะ กางเกงยีนหญิง 4-5 ส่วน 1,500 เอาไปจ้า เมื่อวานหลายคนน่ะแย่งกันตัวรีวิวนะคะ วันนี้เอาไปเลย เปิดใหม่นะคะ ของมีค่อนข้างเยอะ 20 ลูกได้ไหม ได้อยู่ 20 ลูกเนาะ ต้นเดือนอ่ะพี่ จัดเลย 1,500 ประมาณ100 ตัวบวกลบนะคะ ขอไลน์หน่อย ทักแชทได้เลยคุณพี่ หรือ add ไลน์เบอร์ 0887774464 เดี๋ยวปักไลน์ค่ะ
ล็อกซี่ล็อกซี่ตัวนี้
สวยจังเลย
กระเป๋าเขาน่ารัก
1,500 ใครรับรีวิวพิมพ์มา
เฮ้ยป้ายห้อยเมื่อวานก็รีวิววันนี้ก็รีวิวสวยเหมือนเดิมปะ
เมื่อวานแย่งกันไงใช
เออส่วยเหมือนเดิม ดูสิป้ายห้อยมาอีก ห้อยโหนเลย สะอาดไหมล่ะ โอ้ยดูส
อุ้ยงานดี
ิ เฮ้ยลูกค้าใหม่เหมือนเดิมแหละ 1,500ก็ยังสวยเหมือนเดิม
ใครรับรีวิวนะคะ พิมพ์มาเลย 1,500 มี 20 ลูก
โปโลนะโปโลป้ายหนังตัวนี้สีชมพูน่ารักมาก
ไซส์ดีไซส์กำลังขายนะคะ
พี่ CK ดูดิ ป้าย CK เลย
ไซส์เฉลี่ยประมาณ 30 ถึง 38 บวกลบเนาะ อุ้ยดูดิ เท่ๆเลยกระเป๋าข้าง
งานนี้ก็สวยรีดปุ๊บขายปั๊บบางคนไม่รีดด้วยนะคะ
ขายเลยบางคน
ดูสิ
ป้ายห้อย ไม่ได้ส่งฟรีแล้วค่ะคุณพี่รุ่นเนี้ยเราลดจาก 2,900 นะคะ 2,900 เหลือ 1,500 ค่ะคุณพี่จ๋า ถ้ารับพิมพ์ได้เลยยังไงก็คุ้มอ่ะ
ถ้าขายสัก1,800 1,900เนี่ยจะส่งฟรีให้อยู่นะพี่ อันนี้คือขายแบบราคา
เออใช่ใช่
fix ไปเลยอ่ะแบบขายแบบราคาง่ายๆ ราคาแบบคุยง่ายๆไปเลยอ่ะ
เออราคาพร้อมจบเออ
เออ ไม่ต้องแบบ
ไม่อะไรเยอะราคาพร้อมจบ 1,500
สต็อกเยอะเรื่องของเรื่องอ่ะ เท่าไหร่นะพันเป็นพันเลยใช่ไหมรุ่นนี้
โอ้เยอะเยอะ ใช่มาทุกรอบมาทุกตู้เลยนะคะ เชิ้ตสก๊อตแขนยาวมีค่ะทั้งชายทั้งหญิงทักได้เลยนะคะ
รีวาย
อุ้ยรีวายด้วย นี่เมื่อวานเปิดก็เจอรีวายหลายตัวเนาะ
โอ้เมื่อวานเปิดสวยงามลูกค้ายังไม่เลิกทักกันเลย ถามอยู่เลยขายยังรีวิว
เออเมื่อวานคือแย่งกันเยอะอะรีวิวอะวันนี้เราก็เลยเปิดให้อีกนะคะ
ไม่ต้องแย่งกันสวยเหมือนกันนั่นแหละคุณพี่ดู เหมือนไหม
บริษัทเดียวกัน เปิดสกอตด้วยไหมคะ ไม่ทันคุณพี่เวลาไม่ทันนะคะ
สกอตอะไรสกอตเองเหรอ
กางเกงเหรอพี่เกงสกอตหรือสกอตอะไรเอ่ย
เสื้อลายสกอตเหรอคะ หรือว่าอะไรที่เป็นสกอตเอ่ย ดูดิป้ายเพียบเลย
จริงๆเราน่าจะจัดโปรแบบ 1,800ส่งฟรีอะไรอย่างงี้ปะ เออแต่เราไม่ได้ทำไงพี่คือเราลดให้ลูกค้าไปเลยอ่ะ
เพราะว่าบางคนมารับเองด้วยนะคะ บางคนมารับเองเขาก็แบบ เอ้ามารับเองไม่ลดหรออะไรอย่างเงี้ยอีก ตัดปัญหาไปเลย
เดี๋ยวเสียใจ ลดไปเลย 1,500ไม่ต้องว่าอะไรเยอะแยะนะคะ เนี่ย ใครจะรู้ซื้อยีน15 บาท
เอาไปขายถูกๆ มันๆ
ซื้อแบบไม่คิดเยอะราคา 1,500 บาทค่ะคุณพี่ แกงยีนนะคะ 4-5 ส่วนผู้หญิง
Abercrombie ตัวนี้สีแบบสวยมาก
พี่ดูดิ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังทุกคน เสื้อผ้าเราอะ ฮูดเมื่อกี้รีวิวทักแชทไปแล้วได้จ้าเดี๋ยวพี่เข้าไปตอบทีเดียวเดี๋ยวรอแป๊บนึงอุ้ย สีเข้มปื้ดเลยว่ะตัวนี้
ตัวนี้คือน่ารักมากดูกระเป๋าเขาสิ
อยากถ่ายรูปอะ
กระเป๋าแบบน่ารักมากเลย
นี่ค่อยถ่ายก็ได้
ปลาอีกแล้ว
ป้ายห้อยคือว่าเราขายงานอเมริกาก็จริงอะพี่แต่มันไม่ได้เขียนว่า made in USA ทุกตัวนะคะ ขายของมาแบบ 7-8 ปีแล้วก็ไม่เคยเห็นนะพี่ made in USA ทุกตัวนะคะบางคนลูกค้าใหม่ก็จะไม่เข้าใจไงพี่
สีเขียว
เหนียวซับ เนี่ยสวยมากเลยอะดูดิ ไปไหนไรดัง
ทอมมี่โอ้โหสวยแบบนี้เลยนะ1,500โอ
โอ้โหโอ้โหไหนไหนอะไร
้
ทุกคนดูป้ายดิ ไอที่เนี่ยคือป้าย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 ่
ใช สวยแบบนี้
ป้ายห้อยอ่ะคือแบบ ยังไม่ได้ใส่จ้ะ
ดูตัวนี้ดูกระเป๋าเขาดิ เลิศมาก
อุ้ยน่ารักเนาะ กระเป๋าอลังมากเลยอ่ะเธอ ฉันชอบตัวนี้
ข้างหลังเวอร์วังมากเลย
ตัวนี้
เออ
โอ้โหนางเป็นแบบก็อดซิลล่าหรือไดโนเสาร์วะ
ข้างหลังคือเวอร์วังมาก
พ่นไฟอ่ะทุกคน1,500ทุกคนได้งานขนาดนี้นะคะ บางลูกอาจจะไม่มีนะปักๆแบบเนี้ยต้องลุ้นนะคะ เธอดูเพชรสิ เพชรรัสเซียหรือเปล่าอ่ะ
อะไรเบส ตัวนี้แชป
โอ้พี่ดูป้ายดิ1,500
ลี ยังไม่ได้ใส่เลย กระเป๋าเขาแบบมีเพชรพลอย
ป้ายอีกแล้วใครรับมาเลย1,500ได้ทุกตัวนะคะ
ใหม่กริบ
ป้ายอีกแล้วพี่ๆ45 กิโลประมาณ100ตัวบวกลบยางลูกนี้ยังไม่มีคนเอานะคะถ้าเอาพิมพ์รับมาเลย
สวยจัดดูดิ
1,500ได้ประมาณ100ตัวบวกลบเลยนะคุณพี่ ใครเอาพิมพ์รับรีวิวมา ได้ทุกตัว
โอ้โหดูตัวนี้ใหม่แบบกริบแบบสีคือแบบ เข้มมากแล้วปักด้วย
ป้ายอีกแล้วใครจะเอาพิมพ์มาเลยนะคะรีวิว1,500อุ้ยแต่งขาด
โอ้ยสีสวยมากเลยตัวนี้
สีชมพูนมเห็นแล้วเบาหวานจะขึ้น
นมสีเหมือนนมเราเลย
เหรอเธอสีนี้เลยเหรอ
อะไรเบน
มันเป็นได้ยินเหรอ
ป้าอีกแล้วจ้า
หัวเดินหนีเลยว่ะไอ้มุก
หัวเราะเลย หัวเราะแล้วเดินหนีเลยแปลว่า
สีชมพูก็แปลว่าสีชมพูไง
ของจริง โอ้ย my god คุณตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ปักดอกไม้เดซี่เหรอ
เฮ้ยฉันเจอ เฮ้ยเขาไม่ฝาแฝด ใช่ปะเขาเหมือนดอกเดียวกันเลยอะ ปักนะดีมากกรุงเทพค่ะ ร้านอยู่กรุงเทพ เฮ้ย น่ารักมากเลยคุณพี่เอาไปไหนแล้วนี่นี่ ใครรับพิมพ์มาเลยนะคะได้ทุกตัวฝาแฝด น่ารัก สวยเนาะ1,500ใครพิมพ์รับรีวิวมาเลย1,500
ป้าย ป้ายป้ายป้าย แชปจ้าแชปจ้าอุ้ยตัวนี้พิมพ์ลายเด้อ
เลิศปะล่ะ ทรงสวยใช่ค่ะ
ที่ขายไปหลายร้อยลูกมากตั้งแต่โปรเกือบถึงพันหรือยังวะ
กี่ร้อยลูกโอ้โหนับไม่ได้อ่ะพี่ ดูกระเป๋าดิเป็นสินค้าขายดีชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะตอนนี้ ดูดิกระเป๋าเขามีเพชรคือผ้าเขาดีผ้าเขายังไม่เปื่อยอ่ะพี่
ป้ายมาอีกแล้ว
แคปหน้าจอเลยค่ะ
ดูข้างๆเลย
อะไร เดี๋ยวฉันพาลูกค้าดูก่อน 1,500 บาทนะคะพี่ เป็นงานที่เราขายอยู่ 2,900 นะ ไปดูรีวิวเก่าๆได้เลย โอ้ ดูป้ายจ้ะ ดูดิ 1,500 ไม่ได้เอางานแบบหลอยถ้วยมาโปรนะคุณพี่ คือสต็อกมันเยอะนะคะ สต็อกมันหลายร้อยลูกเลยนะคะคุณพี่ แคปหน้าจอเลย 1,500 บาทค่ะ โปรนี้งานดีนะ ราคาก็ดีนะคุณพี่กำไรก็ดีนะคะ 1,500 บาทค่ะ